LINE MAN มีประกาศขยายสาขาบริการส่งสินค้า โลตัสโกเฟส สวัสดีครับ ผมแม็กบางละมุงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน LINE MAN เล็กน้อยนะครับ ซึ่ง ล่าสุดนะครับแอปพลิเคชัน LINE MAN มีประกาศ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ จะมีบริการส่ง สินค้านะครับ เป็นงานมาร์ทของ Lotus Go Fresh นะครับ ซึ่งบริการประเภทนี้นะครับที่ LINE MAN เพิ่มบริการขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นบริการที่ ให้ไรเดอร์เนี่ย นะครับ หาสินค้าเอง ก็คือง่ายๆนะครับ ให้คนขับเนี่ยนะครับ ไปหาสินค้าตามที่ลูกค้าสั่งเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าใครเคย ขับ ไรเดอร์ของแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่มีงานของ Lotus นะครับ นะก็คือ ของ Lotus เนี่ยจะมีบริการพนักงานหาสินค้าให้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ พอสินค้าหมดนะครับ หรือว่าสินค้าไม่ครบตามจำนวนนะครับ พนักงาน 100% เลยนะครับ พนักงานต้องรอไรเดอร์มาถึงร้านก่อนเพื่อให้ไรเดอร์ติดต่อไปยังลูกค้านะครับ เพื่อ บอกลูกค้าว่าสินค้าหมดนะครับ ขอเปลี่ยนไหมนะครับ นะแค่นี้มันก็ยุ่งยากแล้วนะครับ แต่นี่ทางแอปพลิเคชัน LINE MAN นะครับ ประกาศออกมาว่า ให้ทางไรเดอร์หาสินค้าเอง พี่ๆลองคิดดูนะครับ ขนาดแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันนะครับ ให้พนักงานหาของให้ยังนานยังมีปัญหานะครับ นี่ลองคิดดูนะครับ การหาสินค้าเองนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การให้บริการ LINE MAN เนี่ยนะครับ ก็จะมี 2 อย่างก็คือ ถ้าเป็นโลตัสใหญ่นะครับ เอาง่ายก็คือพนักงานจะหาสินค้าให้ ส่วนไรเดอร์จะมีหน้าที่ตรวจสอบสินค้าตามรายการที่ลูกค้าสั่งนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ ทางไรเดอร์ต้องไปหาสินค้าเองตรวจสอบเองนะครับ แล้วก็เอาของมาหน้าแคชเชียร์เพื่อให้พนักงานเช็คนะครับ ว่าสินค้าตรงตาม ที่ลูกค้าสั่งไหมราคา ตรงไหมนะครับ แล้วก็จำนวนตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงครับ ไรเดอร์ต้องเป็นคนติดต่อลูกค้านะครับ ว่าต้องการเปลี่ยนสินค้าไหมต้องการรับสินค้านี้ไหมนะครับ หากสินค้าไม่ตรงนะครับ นะ มันเป็นแบบนี้อีกนะครับ เพื่อนๆพี่ลองคิดดูนะครับว่าขนาดยังไม่ขับ ผมยังปวดหัวแล้วนะครับ กับบริการประเภทนี้ ครับ แน่นอนครับ ก็ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลที่ผมออกมาพูดเนี่ยนะครับ เพราะ อัปเดตข่าวสารให้เพื่อนพี่ไรเดอร์ได้รับรู้นะครับว่าประเภทบริการจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งใครชอบก็ขับได้นะครับ ซึ่งใครไม่ชอบนะครับก็ขับอย่างอื่นนะครับ การบริการมีหลายประเภทบริการนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ชอบอันไหนขับอันนั้นนะครับ ส่วน บริการ LINE MAN ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยนะครับ ก็ แบบที่ผมพูดนะครับ ส่วนมากเลยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็รอดูวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ